เรียกกองทัพนักข่าวมารวมตัวกันได้อย่างมืดฟ้ามัวดินเลยล่ะค่ะสำหรับการแถลงข่าวประกาศแยกตัวเองออกจากวง Slur อย่างเป็นทางการของหนุ่มเป้อารักษ์อมรสุภสิริซึ่งงานนี้ก็พร้อมไปด้วยสมาชิกที่เหลือของวง Slur อย่างหนุ่มเย่บุ้งและเอมรวมไปถึงศิลปินร่วมค่ายขวัญใจเด็กแนวอย่าง The Richman Toy และ Tattoo Color และหัวเรือใหญ่ของค่ายอย่างพี่รุ่งรุ่งโรจน์อุปถัมภ์โพธิวัฒน์ค่ะ โดยสาเหตุที่เป้ต้องประกาศแยกตัวเองออกมาจาก Slur นั้นเนื่องมาจากเรื่องของตารางการทำงานของทางวง Slur และตารางการทำงานของเป้นั้นไม่สามารถที่จะบริหารได้อย่างลงตัวซึ่งก็ได้ปรึกษาเรื่องนี้กับทางวงและผู้ใหญ่มาสักระยะหนึ่งแล้วแม้ว่าผลสรุปที่ออกมาจะทำให้แฟนเพลงนั้นอดเสียดายไม่ได้แต่ก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดที่ทำให้ Slur ได้ก้าวต่อไปโดยหลังจากนี้อาจจะมีการปรับโฉมวงใหม่ซึ่งจะมีสมาชิกมาแทนหนุ่มเป้แน่นอนส่วนกระแสที่หลายคนมองว่าเป้ดังแล้วแยกวงนั้นหนุ่มเป้จะตอบว่าอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
ไม่ได้เครียดเลยสบายมากโอ้โหยิ้มได้เลย วันหนึ่งอาทิตย์หนึ่ง Slur มีงานจ้าง4งาน แล้วไปได้งานเดียวที่เหลือติดคิวเป้ทำนู่นทำนี่ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเป็นงานของเป้ ถามว่าเป้ทิ้งงานของเป้ไปได้ไหมเป้ก็คงทิ้งไปไม่ได้ครับผม แล้วมันแฟร์ไหมกับเพื่อนๆ คงเป็นเรื่องของงานมากกว่าครับผมว่ามันไม่แฟร์เรื่องเหตุการณ์นั้นมันก็เกิดขึ้นมาสักพักเพื่อนๆผมก็เฮ้ยไปด้วยกันลุยไปด้วยกันแต่ว่าวันหนึ่งมันก็ทางที่ดีที่สุดของวงดนตรีอาชีพ มันควรจะรับงานทุกงานทำเพลงที่มัน สุดยอดสะใจเต็มที่กับมันครับในฐานะของนักดนตรีอาชีพก็เป็นเรื่องของงานครับผมฝากเข้าใจด้วยครับขอบคุณมาก
Message หลักๆก็คือวันนี้นะครับก็คือวง Slur 4 คน ปัจจุบันณวันนี้จะเหลือ 3 คนนะครับที่จะเป็นยังเป็นวง Slur อยู่แล้วก็จะยังคงเคลื่อนไหวในนาม Slur และในส่วนของเป้ ก็จะมีงานส่วนตัวแล้วก็มีงานเพลงของตัวเองนะครับซึ่งทั้งสองตอนนี้ก็ถือว่าเป็นสองส่วนนะครับก็คือ Slur และเป้เองเนี่ยก็จะยังอยู่ในค่าย Small Room นะครับ
หรืออะไรก็ตามนะครับผมว่ามันเป็นเรื่องของงานนะครับคือผมกับวง Slur เองไม่เคยเอาเรื่องนี้มาปนกัน เมื่อวานเนี่ยไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันมะรืนใช่ไหมวันซืนแล้วก็ยังไปจะมีนัดไปดูไปกินข้าวไปดูหนังด้วยกันตามปกติคือเรียกได้ว่าไม่เคยเอาเรื่องงานมาผสมกับเรื่องเพื่อนเลยคือ
ก็ นั่นแหละครับมันเดินทางมาถึงจุดหนึ่งที่ มัน ลำบากใจที่จะเลือกแบบนี้ครับผมแต่พวกเราก็เลือกกันแล้วผมก็อยากจะให้แฟนๆสนับสนุน Slur ต่อไปครับแล้วก็ ลุยต่อไปผมเชื่อว่างานใหม่ๆน่าจะเมื่ออาทิตย์ อาจจะจี๊ดกว่าเดิมครับผม
ก่อนหน้านี้หนุ่มเป้เคยปล่อยผลงานเดี่ยวเซอร์ไพรส์แฟนเพลงมาแล้วกับอัลบั้ม Auto Erotic ซึ่งเป็นอัลบั้มที่เจ้าตัวเก็บเกี่ยวประสบการณ์ชีวิตมาถ่ายทอดผ่านอารมณ์เพลง ด้วยเนื้อหาและโทนเสียงของหนุ่มเป้อารักษ์เลยทำให้ผลงานเป็นที่ติดหูของแฟนเพลงมาแล้วหลายคน ไม่ว่าจะเป็นเพลงมาเลเซีย เพลงซาดิสซึ่งนอกจากผลงานเพลงแล้วหนุ่มเป้ก็มีผลงานทางจอเงินและจอแก้วมาโดยตลอด โดยเรื่องที่ถูกจับตามองมากที่สุดอย่างเธอกับเขาและรักของเรา ที่ประสบความสำเร็จไม่เพียงแค่กระแสเรตติ้งละครเท่านั้น เพราะยังมีนางเอกของเรื่องที่พัฒนามาเป็นนางเอกตัวจริงอย่างแพนเค้กเขมนิจจามิกรค่ะ
ออกมาซ่ากับเธอ สิ่งกันให้สุด สนุกกันทั้งคืนเลย